ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาฉีดปุ๋ยยางเนาะเบื่อแล้วปลามันพี่น้องใบยางนี่มันบ่เขียวปานใดพี่น้องก็เลยสิพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยยางถือปุ๋ยทางดินเทื่อสุดท้ายประมาณปีนึงแล้วพี่น้องทางใบก็ยังบ่ถือจักเทื่อ ก็เลยพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยยางเนาะได้กินแต่ปุ๋ยน้ำมันครับมันก็ทางดินก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดดอกพี่น้องส่วนมากผมก็ฉีดแต่ทางใบทางดินผมก็สิใส่ช่วงประมาณสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเนาะแค่นั้นสูตรเสมอผสมศูนย์ ศูนย์ หกสิบก็ได้กินน้ำแค่นั้นแหละครับพี่น้อง อันนี้มันอายุสองเดือน พี่น้องพอได้บ่ครับเคียงเอิกแล้วสองเดือนปลูกวันที่สิบสี่พฤษภาพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วเลขออกไปสี่มื้อแล้วสองเดือนก็อีกหนึ่งอาทิตย์ครับประมาณนั่นแหละพี่น้องบ่ต้องไปสนใจปลามันครับเนาะ ผมก็ถ่ายคลิปลงไปหลายแล้วเดี๋ยวเรามา เบิ่งปลายางใส่ปุ๋ยทางใบผมฉีดอีหยังเนาะ ผมสิเร่งจนกว่าผมฉีดบ่ถึงพุ่นละพี่น้องเนาะฉีดบ่ถึงใบใบยางพุ่นละก็สิมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักขี้หมูเป็นหยังผมคือใส่สองอย่างว่าติสามอย่างเด้อพี่น้องผสมขี้เหล็กนำคือตัวที่เราขาดบ่ได้ก็คือขี้เหล็กธาตุอาหารเสริมเนาะก็คือธาตุอาหารของขี้หมูจะครบทั้งสามตัวเลยครับ เอ็น พี เค นี่ครบทั้งสามตัวเลยเนาะเป็นสอง สาม หนึ่งครับพี่น้องแต่ที่นี่ยางมันเพิ่งอายุสามปีผมยังอยากยังสิอยากเน้นตัวหนาอยู่ผมก็เลยเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมครับพี่น้องเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สิตึงไนโตรเจนครับไนโตรเจนเนาะก็คือน้ำหมักขี้หมูตัวหนามันหน่อยพี่น้องผมก็เลยเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเติมเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีผสมกันดีกว่าครับ ตอนดับแรกเราใส่ขี้เหล็กก่อนพี่น้องเป็นหยังคือว่าขาดขี้เหล็กบ่ได้ก็คือมันมีธาตุอาหารต่างๆพี่น้องอย่างเช่นธาตุอาหารเสริมก็คือธาตุเหล็กทองแดงโบรอนแมงกานีสสังกะสีโมลิบดีนัมเนาะธาตุอาหารรองก็จะเป็น แมกนีเซียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้อง กล้องอาจจะบ่ค่อยชัดครับ แล้วจากมือผมจะอัปเดตให้พี่น้องเนาะ คุณภาพทั้งภาพและเสียงเนาะ ไม่ต้องใส่หลายพี่น้องขี้เหล็กไปซ่อนใส่ซ้ำสีดมันนี่แหละครับ นี่ เนาะ พี่น้องแนมเห็นบ่ครับ ใส่มันผมใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องใส่สีดมัน ห้าสิบห้าบาทพี่น้อง ได้ห้าร้อยกรัมใส่จนใส่ปลามันเป็นสามสิบไร่พุ่นละทีนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรา เนาะ ตัวนี้เร่งการเจริญเติบโตครับ ถ้าฉีดพ่นลงทางดินก็ซอยเฮ็ดให้ดินร่วนซุย ดินฟูพี่น้อง ปรับสภาพดินพร้อม ฉีดมัน ผมใส่สองกระป๋องพี่น้องผสมน้ำหมักขี้หมูสองขวดเนาะ อันนี้เราสิใส่สี่กระป๋อง ฉีดยางพี่น้อง สี่ปลากระป๋องปลาเฮานี่แหละ เขย่าก่อนเปิดพี่น้อง ต่อไปน้ำหมักขี้หมูพี่น้อง สองขวด <coughs> อันนี้น้ำหมักขี้หมูคือผ่านการปรุงมาแล้วเนาะพี่น้องผมผสม อี เอ็ม กับ กากน้ำตาลมาแล้ว ถ้าน้ำหมักขี้หมูเพียวๆเพิ่นสิใส่สามขวดพี่น้อง แต่อันนี้ผมผ่านการปรุงมาแล้วเฮาใส่สองขวด พี่น้องเนาะ ใส่หลายกว่านั้นบ่ได้พี่น้องมันจะเป็นคราบเกลืออยู่น้ำเป็นคราบเกลืออยู่น้ำไอ้ใบมันไอ้ใบยางนี่ตายได้พี่น้อง เนาะ นี่แนวกรองของเฮาพี่น้อง บ่ได้เอามา ไปค้นหาถุงมือเจอไตเบาะ สองขวด ถ้าถังเป้ยี่สิบลิตรผมก็ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ถังเป้สิบห้าลิตร อัตราส่วนซ้ำกันครับ เติมน้ำจักหน่อย ลืมบอกพี่น้อง ใส่น้ำก่อนนะครับก่อนปรุงปุ๋ยเฮาพี่น้อง บ่ซั้นปุ๋ยมันสิไปน้ำสายเบิดก่อนเด้พี่น้อง เนาะ อันนี้ผมใส่น้ำมาจากบ้านเครื่องถังครับ นี่ ไปเฮาพี่น้องไปลุยกัน นี่พี่น้องอย่างเช่นต้นนี้เนาะเฮาฉีดบ่ถึงใบมัน เฮาก็ใส่ลำต้นมันนี่แหละครับเนาะ นี่ ต้นนี้ก็บ่ฮอด นี่ นี่พี่น้อง เปียกๆจักหน่อยพี่น้องบ่ถือปุ๋ยจักเทื่อ เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอขอบคุณที่พี่น้องเขามา รับชม รับฟังเนาะ นอนเว็นการเกษตรก็ ขอขอบคุณครับผม